สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ Not So Berry Legacy Challenge รุ่นที่ 3 สีเหลืองน้องแมงโก้ค่ะ ตอนนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วค่ะ เปิด part มานะคะ ก็น้องก็นอนร้องไห้ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ โอ้โห ก็คือนั่นแหละค่ะ part ที่แล้วนะคะ ก็เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สำหรับน้องแมงโก้มากๆเลยนะ ก็ยังเศร้าอยู่อีกประมาณ 2 วันค่ะนะคะ อันนี้หลังจากกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เลยให้น้องนอนพักผ่อนค่ะ ก็น้องเหนื่อยมากเลย แล้วก็ตัวเหม็นมากเลย ก็ปล่อยให้น้องนอนไปนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะนอนร้องไห้แบบคร่ำครวญขนาดนี้ โอ้ยน่าสงสารน้องมากนะคะ ตอนนี้คุณยายมินตาได้จากเราไปแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นตามกฎประจำรุ่นนะคะของสีเหลืองก็คือ จะต้องไม่มีเพื่อนสนิทหรือความสัมพันธ์อื่นๆ นอกจากปู่ย่าตายายจากรุ่นที่ 1 ใช่ไหมคะ เราก็เลยนะคะมีความรักใดๆเอ่ยเตยหอมได้แล้วนะคะ เพื่อนฝูงอะไรก็คุยกันได้ตามสะดวก จะกลับไปคุยกับคุณแม่น้องลี่ก็ได้ จะไปคุยกับน้าโอจาจะทำอะไรทำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นอิสระ ไปแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะอยู่ในความโศกเศร้านี้ปากี้ก็ว่าจะไปแบบเยี่ยมบ้านนู้นบ่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาอาบน้ำกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเขียวมากเลยนะคะ แล้วก็ skill ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ขอทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ ก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ เราจะต้องมีค่า Rocket Science กับ Handiness นะคะ เป็นสำคัญเลย ตอนนี้ Handiness 5 เองนะคะ Rocket Science ก็ 4 แล้ววันนี้นะคะ ข้างนอกลมแรงมากทุกคนดู แรงไม่ไหวนะคะ ก็เลยแบบออกไปทำแบบพวก Handiness อะไรข้างนอกนี้ไม่ได้นะคะโอ้วันนี้ก็คงต้องพักก่อนนะคะ ก็เนี่ยดูแลตัวเองไปนะคะเลียแผลใจกันไปนะคะ2 วันเดี๋ยวก็ดีขึ้นลูกการจากไปเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานะคะนี่จะทำอะไรก็ร้องไห้ไปหมดทุกอย่างเลยอาบน้ำก็ร้องไห้ โอ้ยเศร้าอ่ะ กว่าที่เรานะคะจะกลายเป็นผู้ใหญ่นะคะท่านผู้ชมก็อีก10 วันเลยนะคะ เป็น young adult เนี่ยนะคะเพราะว่า young adult ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้สมัครงานเลยไงคะ เราจะต้องเป็นนักบินอวกาศนะคะสำหรับการพิชิตรุ่นนี้นะ ก็อีก10 วันค่ะท่านผู้ชม ซึ่งในตอนนี้นะคะ ก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มันสนุกสนานกันไปก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ก็นะ จะสนุกไหวไหมเนี่ยคุณยายจากไปแล้วนะคะ โอเค ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปค่ะเนาะน้องแมงโก้เนาะมานั่งอ่านหนังสือกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มค่า fun กันนิดนึง แล้วก็นะคะ ให้น้องนอนค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนกลับมาจากโรงเรียนนะเมื่อกี้ให้น้องนอนใช่ไหมคะ ก็เลยแบบดูค่าพลังมันเยอะนิดนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวให้นอนตามเวลาดีกว่านะคะ จะได้ตื่นเป็นเวลานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องนอนหลับกันนิดนึงนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะตามน้องไปโรงเรียนกันค่ะ เพราะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคค่ะ ตื่นมาสักตี 5นะคะ bar energy เต็มแล้วนะคะ อันนี้หิวข้าวเหรอ น้องต้องลงไปกินอะไรที่ดูแบบจริงจังนิดนึงนะคะ โอนิกิริแหมนี่ก็คือโอนิกิริมากี่ part แล้วก็ไม่รู้กินยังไม่หมดสักทีนะคะ โอ้น้องก็เดินก้มหน้าเศร้าเลยท่านผู้ชม กินข้าวกันค่ะ กินโอนิกิริกันให้อิ่มท้องนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าในกระเป๋าของเรานะคะ มีคนนี่ซื้องานของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ Ship on Popsy กันเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็ List on Popsy ไปค่ะ เอาไปขายเลยนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้แอบเห็นในกระเป๋านิดนึง คือเวลาที่แบบข้อมือที่เป็น friendship กันน่ะนี่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตุยก็คือแบบมันก็จะสะบั้นอย่างนี้เลยนะ แต่เราก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นแบบว่า memory ของเรานะคะ ความทรงจำของเราหนาวมากท่านผู้ชมน้องวิ่งไปวิ่งมาดูสิลมมันแรงมากเลยอะเมื่อไหร่อากาศจะดีอะทุกคนโอ้ เนี่ย โอ้นี่ได้ entrepreneur skill แล้วค่ะ เป็นเลเวลที่ 3 แล้วรู้สึกว่าจะเต็มที่ 3 หรือเปล่าหรือ 5 น่าจะ 5 นะคะ 5 5 ในตัวของเรานะคะ มันก็จะมีแบบ emotion potion ที่เราเคยแบบว่าเคยทำไว้ตอนสมัยยังเด็กอะมันสามารถเอามาดื่มได้นะ ถ้าเราแบบปรับอารมณ์อะไรแบบนี้ แต่ว่าการสูญเสียความเศร้ามันก็นะ มันก็อยู่กันอีกแค่อีก 14 ชั่วโมงเองไม่เป็นไรนะคะ ก็อ่ะอยู่กับมันไป ดูซิว่าน้องจะทำไหวไหมคะปักกี้ให้น้องแอบออกมาข้างนอกตรงนี้ น่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ให้ทำ handiness ค่ะ เพิ่มกันสักนิดนึงนะคะ ยังไงเราจะต้องเพิ่มให้ถึงขั้น 10 นะคะ เพราะว่าเราจะไปเปิดเมืองไอ้นี่ด้วยที่ Oasis Spring อ่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่กี้บอกไปแล้วนะ จะตามน้องไปโรงเรียนด้วยนะคะ เหงาค่ะ ตามไปดูน้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มาเลยค่ะ ไปโรงเรียนกับน้องกันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็โรงเรียนก็หิมะตกเหมือนกันเลยนะคะ อยู่ในโซนเดียวกัน ตอนนี้ก็ต้องไปstudy for exam นะคะ เดี๋ยวพี่กี้นะคะ ไปให้น้อง study for exam ก่อนนะคะ น้องทำไมกรี๊ดอย่างนั้นนะเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ น้องล่าเริง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ study for exam ได้อยู่นะคะนี่นะคะ อันนี้ principal ใช่ไหม <laughs> โอเค เรามานั่งในห้องครูใหญ่เนี่ยแหละค่ะ ตลกดี มานั่งติวไปนะคะ ก็ใช้เวลาในช่วงเช้านะคะสำหรับติวข้อสอบต่างๆนะคะ ก่อนเข้าคลาสเนาะ เตรียมเข้าเรียนค่ะ เหลืออีก 40 นาทีเองนะคะ น้องตื่นเต้นนะได้ลงได้เรียนนะ อารมณ์ดีขึ้นมาแล้วนะคะ ลืมความเศร้ากันไปบ้างนะคะ อย่าอยู่กับความเศร้านานชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ไม่รู้ทันหรือเปล่า โอเค เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเรียนจ้า อ่ะพูดถึงก็มาพอดี วันนี้น่าจะสอบใช่ไหมคะ หรือเปล่า อ๋อ วันนี้เป็นแบบว่าเรียนธรรมดานึกว่าสอบ อ่ะมัวแต่ล้างมืออ่ะ แชมชอยอ่ะลูกไป ไปโอเคนะคะ วันนี้นะคะโอเคนั่งพอดีเลย วันนี้เป็น art ใช่ไหม ใช่นะคะ นี่วันนี้เรียนศิลปะค่ะท่านผู้ชมดูบนกระดานนี่สินี่ บนกระดานนะคะก็จะมีแบบเนาะเป็นแบบรูปภาพในการแบบสเก็ตแบบ drawing อะไรแบบนี้ด้วยนะแบบเรียนรู้เรื่องแสงเข้าทางไหนนั่นแหละ องค์ประกอบศิลป์ต่างๆเลิศนะ น่ารักแต่พี่คนนี้นะคะที่เราเล็งๆไว้เขาก็ดูแบบถ้าไปโมหน้าน่าจะหล่อนะคะพี่ใสใช่ไหมพี่ใส จีบพี่ใสไหม <laughs> ใสๆ เอาละตอนนี้เราก็ลงเล็งๆเพื่ออนาคตไปได้แล้วนะคะ เรียนไปเรียนมานางก็เศร้านะคะคิดถึงยายนะคะโอ้ยตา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 ยแล้วนะคะอ่ะจะจบคลาสศิลปะแล้วในช่วงเช้านะคะท่านผู้ชมจะเป็นพักกลางวันแล้วช่วงพักกลางวันเดี๋ยวว่าจะผูกมิตรนิดนึงกับพี่คนนี้อ่ะ เราไม่เคยทักกันเลยขอทักเขาหน่อยพี่ใสเขาชื่อใสจริงๆ <laughs> เนี่ยพี่ใสอ่ะ ไหนไหนไหนนี่เดินมาอย่างมั่นใจเลยเดินอ้อมไปไหนล่ะอ๋อไปนั่งโต๊ะครูด้วย อาจจะ
Arogaba.
ทักเขาทักเขาลูกทักเขา นี่ไงนี่ไงคุยแบบไม่เคยคุยกับคนอื่นอ่ะคุยแบบเก้มๆอ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะเธออยู่ห้องเดียวกับเรานี่ใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยเห็นเธอพูดคุยเลยนะก็ไปกินข้าวกันไหมอ่ะ ก็ดีค่ะไปทุกคนกินข้าวกันดีกว่าวันนี้น้องหิวแฮะ order food ค่ะวันนี้กินอะไรดี fried chicken slider ดีกว่านี่คุยกับครูด้วยหรือใครเนี่ยคุยกันใหญ่เลยอ้าววิน
Skibero! Kankuya Osbook!
อุ้ย พี่ใส่วีนว่ะไม่คุยด้วยละไปดีกว่ากินข้าวอุ้ยแต่พี่ใส่เป็นคนมีนะทุกคนนิสัยไม่ดี <laughs> ไหนดูนิสัยสินี่ เป็นคนมีน่ะ อุ้ยเศร้าเลยไม่อยากคุยกับพี่ใส่แล้วว่าเมื่อกี้สั่งอะไรนะ fried chicken slider ใช่ไหมมาค่ะสั่งอาหารกันนิดนึงคุณป้าค่ะ ค่ะสั่งกับข้าวหน่อยค่ะขอบคุณค่ะน่ากินมากเลยนะป้าเฮ้ยคนนี้ก็หล่ออ่ะเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะพี่จอร์จิโอมิรันดาเหรอไม่รู้ว่าตอนนี้คือแบบเจอใครก็ทักแล้วอะนาทีเนี้ยปู่มิกกับเขาไปทั่วค่ะตอนเนี้ยคุยกับคนไหนได้คุยค่ะเมื่อกี้พี่ใส่เขาว่าแบบ so mean ใส่เราอะเราไม่ชอบแล้วอะเราไม่ชอบผู้ชายที่แบบ so mean อะอีกอันนึงก็ยังให้มี study for exam อยู่นะคะท่านผู้ชมอันเนี้ยก็คือเหมือนเป็นการเตรียมตัวใช่ไหมเนี่ยเตรียมตัวแบบว่าสำหรับการสอบน่าจะเป็นอาทิตย์นี้แหละเฮ้ยคนนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยชื่อมาเลเซียน่ารักมากเลยอะทำไมชื่อน่ารักจังอะเขาเดินหนีเราอีกแล้วอะคุยกับใครแบบอยู่ดีๆแบบวันนี้เธอก็จะมาคุยกับคนอื่นทั้งที่เธอไม่เคยคุยนะแล้วก็กลับมากินข้าวต่อเอ็นดูปะ ฉันละปวดหัวจริงๆ
Mifla. Lovo Kennison.
โอเคถึงเวลาเรียนแล้วค่ะโหคุยได้นิดเดียวเองนะคะมันจะมีสอบในวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแบบเนี่ยกับการสอบนะคะเรามาดูกันนะคะในวิชาที่2นะคะในภาคบ่ายเป็นอะไรนะคะ ก็จะเป็น computer science ค่ะวิทยาการแบบคอมพิวเตอร์อย่างนี้ปะเออนะคะเออคาบเช้าก็เรียนแบบสายศิลป์เลยนะคาบบ่ายนี้ก็เรียนแบบสายวิทย์สุดฤทธิ์นะคะอ๋อก็จะได้ในส่วนของ programming skill ด้วยค่ะท่านผู้ชมนี่มันขึ้นมาเลยนะคะหลอดก็ขึ้นด้วยตรงนี้นี่นะคะเวลาที่เรามาเรียนอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ skill ด้วยนะแล้วแต่วิชานะคะใช้เวลาไม่นานนะคะก็กำลังจะจบวันแล้วแต่ว่าพี่คนข้างๆนี่ทรงผมนี่กระชากวิญญาณมากๆพี่ทำไมหล่อจังอะพี่จาเมลทำไมทรงผมมันหล่อขนาดนั้นนะโอเคค่ะหมดคลาสแล้วนะคะคิดว่ากลับบ้านไปจริงๆแล้วเราสามารถที่จะแบบว่านั่งติวแบบ study for exam ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยวันนี้ก็โดยรวมภาพรวมดีนะคะ impress แบบ her teacher and learn a lot today นะวันนี้แบบว่าเราตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ
Bonil.
อ๋อตรงนี้มันจะเป็นแบบ
Dage.
เตรียมสอบทุกคนเนี่ยเหมือนติวเพิ่มเติมที่ห้องที่2อ๋อใช่นี่ไงนี่ไงเราร่วมด้วย เออโอ้นี่เด็กเรียนสุด นี่นี่นี่
Yowza.
นี่ไงเหมือนคุณครูมาติวเพิ่มเติมนะคะเนี่ย
Blasdo?
มันเลิศนะเนี่ย
Bravo.
มาตรงมาติวหลังเลิกเรียนเลิศนะเออห้องนี้เขาแบบเอาไว้ติวไงเนี่ยคุณครูสอนใหญ่เลย
Bekinoi Sawan.
ก็ดีนะคะเป็นการเพิ่มเติมในส่วนของแบบว่าการที่เราแบบว่าสอบไงเพราะเกรดเราเกรด
Hello.
B เลยอะเออเมื่อกี้อยากได้ให้น้องเกรด A เหมือนกันนะคะแบบสมกับการเป็นแบบเรียนเก่งอะไรแบบนี้เออน่าจะเลิกประมาณ5 โมงค่ะท่านผู้ชมนี่5 โมงก็เลิกแล้วเรียบร้อยนะคะเออโอเค นะคะเออเลิศเลิศนะเฮ้ยถ้าติวเป็นไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวลองคุยซิเนี่ยลองคุยกับคนรอบๆซิ สียาสียา วันนี้สียาแต่งตัวแซบนะไม่หนาวเหรอเรานี่แบบแต่งเต็มยศเลยนะ เราชอบอากาศหนาวน่ะเออไม่บายกันแค่นี้เองเหรอ กลับบ้านดีกว่าค่ะทุกคนกลับไปเพิ่ม skill ด้วยค่ะท่านผู้ชมกลับมาแล้วค่ะพร้อมพุ่งตัวเข้าบ้านอย่างรวดเร็วนะคะหนาวอีกแล้วท่านผู้ชมเออจะทำแบบกิจกรรมข้างนอกยังไงดีแต่ก็จะลองฝืนดูนะคะเดี๋ยวลองแบบให้น้องมาทำในส่วนของ handiness นะคะต้องขยันนิดนึงจริงๆน้องก็ยังเศร้าอยู่นะคะก็เหลืออีก2 ชั่วโมงเท่านั้นเองแต่ว่าพวก mood อะไรอื่นๆก็มาบังไว้นะคะก็โอเคอยู่อารมณ์ก็ไม่ได้แย่มากนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ทำต่อเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของนี่ดีกว่า wall hanging นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เอาไปขายได้ด้วยนะคะนี่แต่ก็ยังดีนะอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วมันไม่หนาวมากนะท่านผู้ชมแบบไม่ต้องพุ่งตัวเข้าบ้านอะไรแบบนี้เนาะ ทำเสร็จไปอีกแล้ว1อันนะคะน้องเจ็บนิ้วด้วยใช่ไหมน้องแอบเจ็บนิ้วนะคะแต่ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราลอง continue building ตรงนี้ดู เพิ่มอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะสำหรับ skill นะอ่ะลองดูนะคะนี่นะคะตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นไปโหเป็นอย่างนี้แล้วนะ2ชั้น3ชั้นแล้วนะทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เงินสำหรับการอัปเกรดมันด้วยนะเออนะคะดีนะที่เราแบบว่าพอมีตังอยู่นะคะก็เดี๋ยวสร้างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ ทำมาสักพักนี่ status เริ่มเหลืองแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราให้น้องไปพักดีกว่านะคะต้องทำการบ้านบ้างไหมอ่ะไม่ค่อยได้ทำการบ้านเลยนะคะให้น้องไปเข้าห้องน้ำก่อนนี่ก็วันพุธแล้วนะคะอย่าลืมนะคะมีสอบวันศุกร์นะคะเราอาจจะต้องทำให้เกรดของเราหรือเตรียมพร้อมนะคะสำหรับการสอบให้ดีกว่าเดิมนะคะ ทำการบ้านสักนิดนึงดีกว่าค่ะไม่ค่อยแบบว่าแตะการบ้านเลยอ่ะมานะคะนี่มานั่งตรงนี้ด้วยนะเป็นมุมโปรดของนางนะคะเอะอะเอะอะอะไรก็มานั่งนะคะเขียนกันบ้งการบ้านอ่านหนังสือตรงนี้นะน่ารั โอ้โหกว่าการบ้านจะเสร็จนะคะ ก็น้องก็ง่วงมากๆเลยเที่ยงคืนครึ่งแล้วอะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเวลาเลย โอเค เสร็จพอดีไหมเสร็จแล้วนะคะไป ไปนอนดีกว่าค่ะนี่แอบกดโทรศัพท์กันสักนิดหนึ่งไปพรุ่งนี้นะคะ ก็ไปเรียนค่ะตามไปว่าพี่กี้อยากแบบว่าให้น้องติวตอนแบบเลิกเรียนด้วยนะ มันถึงแค่5 โมงเองอะไหนๆเราก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแล้วนะคะ ตื่นแล้วค่ะรวดเร็วนะคะ6 โมงเช้าหาอะไรกินกันค่ะ นี่มีกับข้าวในตู้เย็นอยู่นะคะ ก็กินของเหลือไปเลยเพื่อความประหยัดของน้องนะคะแหมตรงนี้แบบมุมมันจะดูยากนิดนึงนะโอเคกินข้าวกันนะคะ ดูซิเป็น fried potato with mushroom ทุกคนแบบว่าผัดมันฝรั่งกับเห็ดป่ะมีขนมปังด้วยน่ากินมาก และหน้าน้องเป็นสีไม่นะที่อย่างนี้อุ้ยน้องโอ้โหโอ้โหทำไงดีอะเราต้องแบบคอนซีลเลอร์เหรอเราต้องแบบว่าล้างน่งล้างหน้าคอนซีลเลอร์ดูสิสิวขึ้นแล้วน้องขึ้น moodlet eye ด้วยนั่นสิวชัดมากแม่ เดี๋ยวเรานะคะ ก่อนไปโรงเรียนเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนดีกว่านะคะ นี่ล้างน่งล้างหน้าก่อน ให้น้องไปล้างหน้าสิสิวขึ้นแล้วเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยจริง ๆ ไหนมาปุ๊บนี่ อันนี้คือแบบล้างหน้าแล้วเหรอใช่ไหมโอ้แต่มันหายไปนะนี่ไงมันหายไปแล้ว แล้วเราสามารถคอนซีลเลอร์ได้อีกไหมไม่ต้องเอ้ยล้างหน้าก็โอเคใช่ไหมโอเคอยู่นี่เสริมสร้างความมั่นใจนิดนึง นะ แต่ว่า moodlet ดีนะคะ โดยรวมเราไม่เศร้าแล้วนะคะ นี่แต่อายนะ แต่หน้ามันแบบไม่แย่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราแบบทำการล้างหน้าไปแล้ว มันมีแบบมีคอนซีลเลอร์กับอะไรอย่างนะ conceal แบบปิดบังสิวบนหน้ากับล้างหน้า แต่ว่าพอล้างหน้าแล้วน้องก็หายนะจุดๆบนแบบสิวก็หายไปนะเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันค่ะท่านผู้ชม อีกแป๊บหนึ่งนะโอเคไปค่ะไปกับน้องกันนะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะ เราจะไปหาที่ study for exam กันนะคะ ก็ยืนกันตรงนี้เลยไปเลย <laughs> ไปหาที่นั่งหน่อยเหรอยืนทำแบบกลางโรงเรียนเลย วันนี้น่าจะมีกิจกรรมนะ ทุกคนใส่แบบชุดที่มันเป็นดูเป็นชุดวงชุดวอร์มอะอันนี้ study ไปแล้วนะคะ โอเค อาจจะทำอะไรดีรอไปเข้าห้องน้ำไหมตอนแรกนึกว่าแบบมัน study ได้อีกที่จริงมันแบบมันครบแล้วอะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็วุ่นวายไปหมดเลยโรงเรียนดูสิ มีการแบบว่ามายืน T-pose อะไรกันคุณพี่จาเมลคนที่ทรงผมเท่ๆใช่ไหมทำไมมา T-pose ล่ะเขาทำ T-pose challenge เหรอ นี่เขาก็ยืนอ่านกันตรงนี้เลย ตู้เราอยู่ไหนนะ ตู้เราอยู่ไหนนะ เราลืมไปแล้วตู้นี้ปะ ใช่ตู้นี้ไง นี่ไง โอเคค่ะ ถึงเวลาเรียนพอดีนะคะเราก็เตรียมพร้อมเข้าห้องน้ำดูสิพี่จอร์จิโอนี่เขาอยู่นี่ใช่ไหมเชลิเดอร์ป่ะ ดูสิเขาใส่ชุดแบบชมรมกันหมดเลยเราไม่ได้อยู่ชมรมอะไรเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวิชาในช่วงเช้าคือวิชาอะไรนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เข้าเรียนตอนเช้านี่นะคะ ทุกคนต่างกดโทรศัพท์นะคะ อัปเดตกันตุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ เป็นวิชานะคะ business ค่ะ ก็เป็นการจัดการอะไรอย่างนี้มาธุรกิจ เออนะคะอ่ะเรียนกันไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าได้ skill หรือเปล่าเหมือนไม่ได้เนาะเหมือนไม่ได้ใช่ไหมมันไม่เห็นมี skill ขึ้นเลย รู้สึกว่า business เมื่อกี้มันขึ้นแวบๆมาทุกคน มันเป็นcharisma นะคะ เหมือนเออเนี่ยค่า charisma มันขึ้นนี่ไง มันขึ้นเป็นแวบๆทุกคนต้องคอยดูว่าแต่ละวิชามันได้ skill อะไรนะเออก็ดีเหมือนกันนะ เรียนแป๊บๆก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่า charisma ขึ้นรัวๆแล้วแถมแบบว่าติด confidence นะคะท่านผู้ชม boost สุดฤทธิ์เลยเลิศๆนะคะ โอเคค่ะพักเที่ยงแล้วไม่ค่อยหิวมาก หาคนคุยไหมพี่จอร์จิโอเมื่อกี้ไปไหนอะไม่อยากคุยกับพี่ใสแล้วอะนี่ไงคุยกับพี่จอร์จิโอดีกว่า เราพร้อมไหมเขาจะชอบเราไหมอะเราแบบไปคุยกับเขาก่อนได้ไหมอะ <laughs> คุยอะไรดีที่มันดูเรื่อยๆ ไม่ดูเป็นการแบบว่ากระโชกโฮกฮากเกินไปอะ get to know get to know อยากรู้ว่าเขามีนิสัยยังไงอะเขาไปไหนแล้วอะนี่ไงอ๋อเขาอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ล็อกเกอร์เขาใช่ป่ะ โอ้โหร่าเริงมาก อุ้ยเขากินแอปเปิลอ่ะสวัสดี Flirt ได้ไหมอ่ะเฮ้ยเป็น bookworm ด้วย ดูนิสัยซิจอร์จิโอเป็น bookworm flirt ได้ไหม flirt เขาชอบป่ะ เออก็ดีก็โอนะไม่แย่ไม่แย่อ่ะเราคุยกันไปก่อนดูแบบ เป็นคนชอบอ่านหนังสือเหมือนเราเลยอ่ะ เอออ่ะดูดีดูดี ต้องลองคุยพวก small talk เยอะๆนะคะ ว่าชอบสีอะไรชอบอะไรแบบเนี้ยจะได้แบบนะไปตบมืออุ้ยเหมือนเขาชอบแบบ คุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง เขาชอบสีอะไรอ่ะ สีขาว โอเค ไม่ชอบสีเหลืองเหรอคะเออแน่ จริงๆเขาให้แบบว่าเป็น friendly with แบบ faculty member นะ แบบว่าไม่อะค่ะ จะคุยกับเพื่อน เฮ้ยไปแล้วว่า ถ้าเราแบบว่าไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราชวนเขาไปงาน prom ได้ไหมอะ นี่ อ่ะ ดูสิ นี่ เออ นี่แอบแอบแอบ นี่ไปสอด เออหย่อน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 จดหมายรัก จดหมายรัก เออ ไม่รู้แหละ เราจะต้องไปงาน prom เออ เรานี่แบบหลีกเลี่ยงงาน prom มานานละ อุ้ยทำไมเทนน่ะ อ๋อ มันคนมันอยู่เยอะทุกคนลืมไปว่าน้องเป็น loner ก็ยังมีความ loner อยู่นะ เออโห พักไอ้นี่ตั้งอีกนานเลยอ่ะแล้วเรากินแบบขนมนมเนยไหมเนี่ย rainbow brownie ก็ได้ กินอะไรที่มันแบบ เออ ไม่ต้องแบบอิ่มๆมากเออพี่จอร์จิโออยู่ไหนเนี่ย จอร์จิโอ เธอไม่คุยกับเราเหรอ ก็คือพอคุยได้นี่คือติดคุยค่ะเนี่ย ยืนคุยกันมันเลย คุยกับจอร์จิโอดีกว่า เราจะต้องแบบว่าถามเขานู่นนี่นั่น เออ ได้ไหมได้ไหมคุยข้ามโต๊ะจ้ะ เราอยู่นู่นจ้ะ พี่จอร์จิโออยู่นี่ เออ ตะโกนคุยทำไมมานี่มานี่ เออ มานี่มานี่ เออเอาไม่นั่งด้วยนะ ก็คือยืนอยู่ เออ คุยคุยคุย ก็ถามนะคะว่าแบบ เอ้ยทำอะไรทำมาช่วงอาชีพอะไรอ่ะยังไม่ทันนั่งนะคะ เข้าเรียนแล้วค่ะ อะไรกันเนี่ย ไปเข้าเรียนก่อนค่ะ เดี๋ยวเข้าเรียนสายนะคะ ก็จะเพิ่มเกรดซะหน่อย กินทิ้งกินขว้างมากเลยบราวนี่ก็กินยังไม่หมดเลย โอเคค่ะ มากำลังจะเริ่มคลาสที่2แล้วมาดูกันนะคะ เป็นภาษาต่างประเทศค่ะ ซึ่งสิ่งที่ได้ก็เป็น charisma เหมือนกันทุกคนอุ้ยแต่วันนี้แบบเพิ่มขีด charisma เกือบเต็มเลยอ่ะ นี่ไงเต็มจริงด้วย นี่ไงขึ้นแล้ว Hey I got a note from Prom and I'm afraid to answer is no เขาปฏิเสธเรา ทำไมเขาแบบตัดรอนจังอะทำไมล่ะโถเอ้ยโดนผู้ชายเทว่ะทุกคนโอ้ยอายอะ โอเคเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่านะคะเดี๋ยวเราอุ๊ยสียาเหรอ
So Bana Epsofina.
อุ๊ยสียาอุ๊ย สียา นี่เราไม่ใช่เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้วนะตั้งแต่คุณยายเสียเราไม่ใช่คนเดิมต่อไปแล้วนะนี่เราจะมีนเธอกลับ
Aha. Waxo so
เนี่ยเขาโอ้ยเขาเยี่ยวทุกโอ้ยเขาว่าจอร์จิโอด้วยอ่ะเราไม่ได้คนเดิมแล้วนะเสียเวลาจริงๆมาทะเลาะกับเธอทำไมเนี่ยเราจะต้องไปติวไหมเขาไม่มีติวแล้วหรอวายไม่มีติวแล้วทุกคนมีไหมอ๋อวันนี้ไม่มีติวทุกคนมองเป็นกิจกรรมใช่ไหมเดี๋ยวเราลองแบบคุยกับพี่แบบask
so.
about cheer team ว่าแบบเอ้ยเป็นไงมั่งพี่จอร์จิโอคุยกับเราหน่อยง่ายๆถามเกี่ยวกับแบบกิจกรรมหลังเลิกเรียนเชียร์ลีดเดอร์เพื่อเราอยากเข้าไงเอ้ยเธออย่างเธอจะเข้าได้หรอเธอเต้นเป็นหรือเปล่า ก็เมาไปนะคะก็จะแบบพูดถึงเรื่องแบบ skill ที่จะได้อะไรแบบนี้เนาะเขาปฏิเสธเราอะลอง flirt ไหมแลกเบอร์แลกเบอร์ไหนๆก็ไม่มีแบบติวแล้วอะพอพรุ่งนี้สอบแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่ะแลกเบอร์แล้วโอเคไหมอะ นี่มีเสียงตืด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 เข้าด้วยนะเหมือนเขาไม่ค่อยอินกับเราอะอุ้ยเหมือนเขาห่าวใส่เราอะทำไมอะอุ้ยเขาไม่ชอบเราอะ เดี๋ยวนะสียานี่คือเดินไปต่อยล็อกเกอร์ทุกๆคนคือทำไมอะทำไปทำไมอะ ฮะ แคทสียา pranking นี่ไงไปจับว่าเขานี่ไงไปทำอะไรหรือเปล่าทำไมเขามาทำอะไรอะไรเนี่ย เขาทำอะไรอยู่อะ ทำไมอายอะอ๋อ awkward ใช่ไหมโอ้เราเป็นคนแบบ socially awkward อะ ทำอะไรอะ นี่ไงเธออย่าแกล้งนะรู้นะว่าแกล้งนะ เลิศนี่ไงเราก็แบบว่าไม่ชอบเขาว่าที่เขามาแบบแกล้งคนอื่นใช่ไหมล่ะอันนี้ของเราเดินไปเตะล็อกเกอร์ทุกคนเลยสียาไม่น่ารักเลยนะ นี่วันนี้มีฟุตบอลทีมทุกคนนะคะเห็นไหมมันเป็นกิจกรรมจริงๆด้วยอ่ะยืนกินแอปเปิลแล้วกลับบ้านดีกว่าค่ะ หวังว่าวันนี้คงจะไม่มีพายุนะทุกคนไปดีกว่า อุ้ยพี่คนนี้เขามาทักเราอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ทักเราเหรอ มาเซล เฮ้ยมาเซลนี่ลอง คุยสิใครเข้ากับเราได้เราก็คุยทั้งนั้นแหละค่ะบางคนก็เทเรา <laughs> เฮ้ยดูหัวเราะคิกคักดูหัวเราะคิกคักนาทีนี้ก็คือ
Blah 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 blah.
flirt เลียราดแล้วอะ เอ้ยแต่เขาน่ารักดีนะ
Skiba.
เอ้ยเอ้ยชอบชอบชอบอุ้ย เอา ตกหลุมรักแล้วเอาเราตกหลุมรักมาเซลเฉยเลยเอาแล้วเอ้ยทำไมอ่ะแลกเบอร์ดีเอาอยู่ดีเราก็ตกหลุมรักเราก็โอเคอยู่นะเนี่ยอยู่ดีๆก็เข้ามาเข้ากันได้หรือเปล่าแต่ต้องดูก่อนนี่ไง ใช่ไหมแอบดูอันนี้นิดนึงนะคะนี่ไง crush ตกหลุมรักเขาเฉยเลยอะไรกันเนี่ยอุ้ยเขาเท่อยู่นะเขาเท่อยู่นะ เอ้ยเขา goodbye แล้วว่าเราว่าหรือว่าเราชวนเขาไปบ้านดีทุกคนเธออยากไปบ้านเราไหม เราอยู่คนเดียวนะเอ๊ะ วิข่าวลือเป็นจริงมาเซลอ่ะเฮ้ยแต่เขานามสกุลคาริอันเต้เอ๊ะเขาเป็นแบบตระกูลคาริอันเต้เหรออยากจะไปพร้อมกับแมงโก้อะไรอย่างเงี้ยไปไหมก็ไปก็ได้ <laughs> อุ้ยเขามาขอเราไปงานพร้อมอ่ะเอาแล้วเอ้ยเธอเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะเราเขินอ่ะ bye bye <laughs> เสียงหลงไหมเสินเสินเงี้ยอุ้ยผู้ชายมาขอไปงานพร้อมเฮ้ยเป็นไง confident ไหมเดินสับๆกลับบ้านจ้า มาค่ะกลับบ้านกันนะคะค่า fun น้อยอีกแล้วอาจจะให้อ่านหนังสือนะคะอ่านอะไรดีอ่านเกี่ยวกับนี่ไหมความรักเอ้ยช่วงนี้กำลังมีความรักอ่ะอุ๊ยนี่ไงค่าความรักกับมาเซลขึ้นเลยเลิศบทที่จะตกหลุมรักอ่ะก็มันก็ง่ายเลยตอนแรกมันก็ยากอยู่เพราะมันง่ายก็ง่ายเลยเนี่ยอ่านเพิ่มค่าสนุกกันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ลงไปกินข้าวแล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวมาทำนะคะ skill ต่างๆตรงนี้นะคะมุมประจำของเรานะคะอ่ะ สำหรับค่าปณิธานที่เราจะต้องทำนะคะก็คือหัวกะทิสุดเนิร์ดก็คือ Nerd Brain นะคะเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือให้ครบนะคะ3เล่มด้วยนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาหนังสืออ่าน3เล่มค่ะเพื่อที่จะทำปณิธานด้วยอย่าลืมนะ มัวแต่แบบทำนู่นนี่นั่นเนี่ยลืมปณิธานนะหลักๆไม่ได้เลยนะ วิแม่ลี่โทรมาฮัลโหลอยากจะชวนไปที่บ้านเหรอโอเคแม่ นี่นะคะคือแม่แบบชวนมาบ้านแล้วก็ต้องมาเลยนะ แม่ขา แม่จะคุยกับหนูอะไรยังไงดี deep converse ก็ได้ค่ะคุยกันลึกๆอ่ะแม่ไปคุยในบ้านไหมมาแล้วเหรอลูก แม่เป็นไงบ้างคะ
Fluma, Fluma.
เข้าไปนั่งคุยกันดีกว่าแม่หนูว่านะมันหนาว <laughs> ดูซิในบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่แบบเหงาๆกันไป เอ๊ะทำไม คุณน้าคาเซนดราถึงมีอาการผะอืดผะอมจะมีน้องเหรอคะ <laughs> ถามจริงเหรอจะมีน้องเหรออุ้ยนั่นนี่ เอ้ยรับทำอย่างนี้ไม่ได้นะตายแล้วบ้านนี่ไงพุงป่องมีลูกกันอีกแล้วนะโอจายินดีด้วยนะคะเนี่ยพุงป่องเลยพุงป่องดูสิโอ้โหแล้วนี่คือแบบไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะไม่มีใครทำความสะอาดเลยอ่ะข้างบนอ่ะนี่ห้องคุณยายนะคะคิดถึงจังเลยคุณยายตอนแรกวันนี้ว่าจะปั่น skill นะคะแม่ชวนมาคุยที่บ้านก็ไม่เป็นไรค่ะเพิ่มความรักในครอบครัวกันดีกว่านะคะ
Dolopa.
นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เมาส์กันไปนะคะเมาส์กันไปเรื่อยอีเรื่อยเฉยแฉะนะคะพี่คิดว่าเดี๋ยวคุยสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปสุสานกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมไปอัปเดตสุสานกันสักนิดนึงจาก part ที่แล้วนะคะ ว่าเอาแบบว่าเอาอัฐิของคุณยายมินตาไปวางแล้วก็พี่กี้บอกว่าจะเอาซาลิมนะคะคุณตาซาลิมไปวางด้วยใช่ไหมนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตสุสานกันดีกว่านะคะว่าอะไรเป็นยังไงแล้วอ่ะจากการตัวเองเสร็จแล้วก็ไปกันค่ะออกเดินทางกัน นะคะสุสานจะอยู่บริเวณนี้นะคะท่านผู้ชมก็อยู่ในโซนของแบบใกล้ๆบ้านเบอร์รี่เบอร์เรอร์นะคะอ่ะตรงนี้นะคะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเอาลื่นลื่นวันนี้อากาศตรงนี้หนาวนะทุกคนอ่ะโอเคนะคะอ่ะกด pause ไว้นิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณวางอัฐิของคุณยายมินตานะคะเมื่อกี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาเป็นสีเขียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากดนะคะนี่นะคะ เราจะ strengthen connection นะคะ to physical world ค่ะ ก็จะได้แบบอยู่นานๆขึ้นนะคะอ่ะลองดูนะโอ้ยหนาวหนาวทุกคนดูวิ่งสิเฮ้ยโอเค นี่แล้วก็นั่งนะคะ
Obi.
เออ
Let him go.
นี่จะได้อยู่กับเรานานขึ้นนะคะ คุณยาย โอเค เรียบร้อยแล้วมั้งคะเออนะคะอ่ะคิดถึงคุณยายซะหน่อยนะคะ ไว้อะไรกันสักนิดหนึ่งรูปคุณยายดูร่าเริงแจ่มใสนะทุกคนปากี้เลือกรูปนี้มาเพราะว่าแบบเออ คุณยายไม่ได้หายไปไหนนะคะ โอ้ร้องไห้คิดถึงคุณยาย โอ้เออไม่มีคุณยายแล้วหนูคิดถึงมากเลยค่ะ ส่วนคุณตานะคะ ซาลิมอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมปากี้ก็ตกแต่งนะคะ ตรงนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้นะมันจะ fade นิดนึงเวลาซูมนะคะปากี้ก็เอาหนังสือนะคะเพราะด้วยความที่คุณตาเนี่ยก็เขียนหนังสือใช่ไหมก็เอาหนังสือมาวางแล้วก็รูปนะคะ เป็นรูปแบบว่าคุณตาซาลิมตอนสมัยแบบหนุ่มนี่ดูนะคะ กับรูปคุณยายเอามาวางไว้กับเทียนนะคะเอออันนี้น่าจะไปแบบน่าจะไปเคารพหลุมศพคุณตา แต่อากาศไม่เป็นใจดูวิ่งกันแบบข้างๆได้อยู่ โอ้คิดถึงคุณตาเหมือนกันค่ะ เออนะคะ ก็เอามาวางไว้ใกล้ๆหลุมศพของคุณยายมินตานะคะ ที่ปักกี้จัดของคุณยายอลังการขนาดนี้เพราะว่าปักกี้ถือว่าเป็นต้นตระกูลของ Not So Berry นะคะเบอร์รี่เบอร์เรอร์นะคะนามสกุลนะคะ ที่ปักกี้ได้ตั้งไว้นะคะสำหรับอา challenge Not So Berry เนาะ เห็นอะไรแวบๆเอ้ยในคุณยายนี่นะ คุณยายก็หนาวเหมือนกันคุณยายนี่ไง คุณยายออกมาด้วย อุ้ยคุณยายมานั่งถัก knitting ด้วย อุ้ยคุณยาย คุณยายออกมาเหรอคะ นี่ไงคุณยายก็อยู่เป็นประจำในสุสานโอ้คุณตาไม่ออกมาเหรอ คุณยายขานี่นี่รีบเดินมาหน่อยเร็ว คิดถึงคุณยายจังเลย เออโอ้ย เห็นไหมล่ะหนูก็จะได้เห็นคุณยายหนูมาหาคุณยายบ่อยๆได้ไหมเนี่ย
Sustain, huh?
แต่ว่า ask about being dead ไหมถามตั้งแต่แบบว่าคุณยายตุยเป็นยังไงบ้างคะ ก็งั้นๆนะลูกมันก็เหมือนเดิมอะ แต่ไม่ค่อยเจอแบบคุณตาซาลิมเลยเออคุณตาจะมาอยู่ที่นี่ไหมนะ ไม่รู้แหละ อาจจะมาคนละเวลาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดีนะ เวลาคิดถึงคุณยายนะ ก็นะมาหาคุณยายที่นี่ซะเลยจนกว่าคุณยายจะ fade หายไปนะคะท่านผู้ชม เออ
Parsife.
แต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย เรากลับบ้านไหม
Ah,
<laughs> เรากลับบ้านก่อนไหมคุณยายค่ะหนูกลับบ้านก่อนนะคะ อากาศหนาวมากเลย เออเอาเข้าสู่phase mean streak ค่ะ เอาเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยจริงๆ รับบทนางวีนเฉยเลย คุณยายหนูกลับก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เออหิวข้าวด้วยง่วงด้วยค่ะ กลับเถอะลูกกลับเลยลูก ยายก็อยู่แถวนี้ มีอะไรก็มาหายายนะลูกเนี่ยยายสิงโต๊ะเลยเออ เออสิงเข้าไป เออระบายอารมณ์ลูกนะ มันเป็นหน้าที่ของวิญญาณ คุณยายรักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะรักษาอะไรอีกลูก <laughs> โอเคกลับบ้านกันค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะ กลับมาถึงบ้านสิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจก็คือหิมะหายไปไหน หิมะละลายแล้วท่านผู้ชม แอบดูปฏิทินกันสักนิดหนึ่งนะคะมันกำลังจะหมดฤดูหนาวแล้วค่ะท่านผู้ชม ดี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 โอเคค่ะโถไปสุสานมาก็เลย very sad เลยนะคะ2 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงคุณตากับคุณยายนะคะเดี๋ยวจะไปหาบ่อยๆ กินขนมนมเนยกันสักนิดนึงนะคะ หิวค่ะ แล้วก็ขึ้นไปนอนได้เลยนะคะ แต่ว่าปักกี้คิดว่านะคะ เดี๋ยวเรา พอประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ถือว่า part นี้ก็มาอัปเดตนะว่าชีวิตของน้องแมงโก้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่คุณยายมินตานะคะ ตุยไปแล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือน้องแมงโก้มีความรักจ้า เตรียมตัวไปงาน prom เลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวส่งน้องแมงโก้นอนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าค่ะท่านผู้ชม part นี้ปักกี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ